สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์โดยอาจารย์หุย หรือช่อง Hui Mayflower Lighthouse of Your Life นะคะสำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิปการทำนายดวงชะตาประจำเดือนเมษายน 2563 ของชาวราศีมังกร หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 มกราคม ถึง 12 กุมภาพันธ์นะคะ การทำนายดวงแบบนี้จะเป็นการทำนายแบบกว้างๆ ไม่ได้จำเพาะเจาะจงดวงใครเป็นพิเศษ ดังนั้นจะให้ตรงกับทุกท่านเลยก็คงเป็นไปได้ยากนะคะ หากมีข้อผิดพลาดประการใดไปอาจารย์ก็กราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะเราไปติดตามแฟนเพจของอาจารย์หุย Mayflower กันด้วย อาจารย์มีดวงรายวันทำนายให้ทุกวันเลยค่ะ ส่วนใครสนใจดูดวงกับอาจารย์หุยก็สามารถติดต่อได้ทาง Line ID ที่ทิ้งไว้ด้านล่างนี้เลยนะคะสำหรับดวงของชาวราศีมังกรในช่วงเดือนเมษายนนี้นะ เรามาเริ่มกันเลยไพ่ใบแรกนะคะไพ่ในตำแหน่งตนุนะคะ คุณได้ไพ่ Knight of Swords อะนะในขณะที่ไพ่อีกใบหนึ่งนะคะ ตรงกลางวงนี้ก็คือไพ่แทนตัวคุณเหมือนกันนะคะ เป็น Knight of Wands นะคะไพ่สองใบนี้นะคะ บอกถึงในเรื่องของการเคลื่อนย้ายนะคะ เรื่องของการเดินทาง เรื่องของการแบบสภาวะที่ไม่หยุดนิ่งนะคะ ตัวคุณนะคะอาจจะมีเรื่องของการแบบเดินทางแบบฉุกละหุกฉุกเฉินนะคะ อยู่ได้เรื่อยๆเลยทีเดียว เรื่องของอารมณ์ในช่วงเดือนนี้นะคะ ก็อาจจะแบบว่าโมโหค่อนข้างง่ายเลยนะ จริงๆเลย แล้วก็ อาจจะมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกับคนอื่นได้ง่ายมากนะคะ สาเหตุส่วนใหญ่เนี่ยมันเป็นเพราะว่าตัวเราเองนะ เหมือนแบบช่วงนี้แบบค่อนข้างแรงอะ่ะ เรามักจะเอาความคิดความเห็นของตัวเองอ่ะเป็นเรื่องแบบสำคัญกับคนอื่นนะคะทำอะไรก็ไม่ค่อยคิดถึงคนอื่นนะทำงานก็ไม่คิดถึงทีมอะไรทำนองนี้นะบุกตะลุยฝ่าฟันเจ้าอะไรให้ได้ทุกอย่างนะคะ มันก็มีข้อดีเหมือนกันแหละ ตรงที่แบบช่วงนี้พละกำลังกายของคุณจะค่อนข้างแข็งแรงนะ แต่ว่าก็พยายามอย่าไปละลานคนอื่นเขามากไปก็แล้วกัน มีเรื่องของการติดต่อสื่อสารผู้คนนะนู่นนั่นนู่นนี่นี่โน่นอะไรเงี้ยค่อนข้างมากมาย มีไอเดียในเรื่องของการอยากที่จะทำโปรเจกต์ใหม่ๆนะคะ แต่อาจารย์ก็แนะนำว่าคุณควรลองทำเป็นแบบโปรเจกต์สั้นๆเอาไว้ก่อนดีกว่า เพราะว่าดูเหมือนความต้องการความอยากของคุณเนี่ยมันไม่ได้อยู่นานอ่ะ ออกจะขี้เบื่อซะด้วยซ้ำไป เดี๋ยวจะทำได้ไม่จบทำได้ไม่นานนะคะ ต่อมานะคะ เรื่องของเงินเงินทองทองคุณได้ไพ่ The World อาจารย์มองว่าเรื่องของรายได้เรื่องของรายรับอะไรพวกนี้นะ มีความสัมพันธ์กับต่างประเทศต่างชาติ คุณอาจจะมีเงินมีรายได้เข้ามานะคะ จากคนที่อยู่ทางไกล คนที่อยู่ไกลกับเรามากๆนะคะ มีอีกกรณีหนึ่งเป็นไปได้ก็คือชาวราศีมังกรนะคะ บางคนเนี่ยอาจจะได้เงินก้อนมาจากการถูกให้ออกจากงาน หรือว่าเรื่องของการเกษียณอะไรแบบนี้ด้วย ต่อมานะคะไพ่ตำแหน่งสหัชชะนะคะ คุณได้ Two of Wands นะคะ ช่วงนี้นะคะ เวลาจะทำอะไรจะตัดสินใจอะไรนะ พยายามแบบเกาะเพื่อนฝูงหรือว่าเกาะเพื่อนสนิท พี่น้องอะไรอย่างนี้ไว้นะคะช่วงนี้ทำอะไรคนเดียวเนี่ยไม่ค่อย work หรอกมันจะไม่ค่อยสำเร็จอะถึงสำเร็จก็แบบตามมาด้วยความเสียหายหรือว่าสำเร็จบนกองเถ้าถ่านอะนะคะแต่ถ้าหากว่าคุณมีคู่หูมีคู่คิดนะคะนะก็น่าจะดีกว่านะคะช่วงนี้เพื่อนเพื่อนฝูงมีโอกาสที่จะมาชักชวนคุณแบบให้ร่วมหุ้นให้ทำงานอะไรใหม่ๆหรือทำอะไรลงทุนด้วยกันอะไรแบบนี้ ต่อมานะคะไพ่ในตำแหน่งที่4นะคะ Six of Pentacles ไพ่ใบนี้จะเป็นในเรื่องเกี่ยวกับบ้านช่องห้องหออสังหาริมทรัพย์รวมไปถึงรถยนต์นะคะแล้วก็คนในครอบครัวด้วยนะไม่ว่าเรื่องของเงินเงินทองทองจะเป็นยังไงมานะคะช่วงนี้นะจะมีการช่วยเหลือกันระหว่างตัวคุณกับครอบครัวถ้าคุณลำบากครอบครัวก็ช่วยแต่ถ้าหากว่าครอบครัวไม่ไหวนะคะคุณก็ให้ความช่วยเหลือครอบครัวนะคะเงินทองส่วนใหญ่ก็จะไหลกันระหว่างคุณกับในบ้านอยู่แค่นี้แหละนะคะ หลายคนเลยมีโอกาสที่จะมีการรีไฟแนนซ์เกิดขึ้นนะอาจจะรีไฟแนนซ์เรื่องของบ้านหรือเรื่องของรถหรือเรื่องของ การผ่อนการอะไรพวกนี้ก็ตามทีนะคะมีอาการแบบ ขอ OD ขอวงเงินเพิ่มอะไรประมาณนี้เข้ามาด้วย ต่อมานะคะไพ่ในตำแหน่งปุตตะนะคะคุณได้ Six of Cups นะคะ ช่วงนี้ชีวิตคุณน่าจะแวดล้อมด้วยแบบเด็กๆลูกหลานนะ ใครที่ไม่ค่อยได้อยู่บ้านช่วงนี้ที่ได้กลับบ้านบ้างอะไรบ้างก็น่าจะมีความสุขอบอุ่นดีนะมีการแบบว่าอาจจะมีใครสักคนในครอบครัวที่แบบเพิ่งคลอดลูกหรือว่ามีน้องอะไรประมาณนี้ก็ช่วยกันเลี้ยงช่วยกันดูนะคะ ต่อมานะคะไพ่ในภพอรินะคะคุณได้ Ten of Cups นะคะ ช่วงนี้ดูเหมือนว่าปัญหาอะไรหลายสิ่งหลายอย่างที่อยู่รอบๆตัวคุณน่ะมันจะทำอะไรคุณไม่ได้สักเท่าไหร่หรอกนะดูถ้าไม่ใช่เป็นเพราะว่าคุณรู้สึกแบบว่าคุณเฉยๆเหนื่อยๆกับปัญหาต่างๆนะคะอีกความหมายหนึ่งก็คือคุณรู้สึกว่าคุณปลงอ่ะ คุณรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรมาขนาดไหนเนี่ยคุณแค่มีครอบครัวหรือว่าแค่มีบ้านให้กลับมีที่ให้อยู่อะไรเงี้ยคุณก็แฮปปี้คุณก็พอใจแล้วนะคะ ต่อมานะไพ่ใบนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับความรักคู่ครองการครองเรือนหรือจนกระทั่งถึงแบบเรื่องของหุ้นส่วนต่างๆคุณได้ไพ่ The Wheel of Fortune นะคะนะ ดูเหมือนว่าจะมีโชคลาภเข้ามาทางด้านนี้เนาะคนโสดเนี่ยก็อาจจะมีอยู่ๆมีใครบางคนเข้ามาจีบอะจีบแบบจู่โจมจีบแบบคุณไม่คาดคิดมาก่อนนะคะแล้วเขาน่าจะเป็นสเปคที่แบบว่า over spec คุณด้วยซ้ำคือดีเกินกว่าที่คาดไว้นะคะคนโสดคนที่แต่งงานแล้วมีแฟนแล้วนะคะช่วงนี้แฟนคุณจะเอาอะไรบางอย่างมาให้คุณอาจจะเป็นช่องทางการงานใหม่ๆหรือเรื่องของแบบว่าทรัพย์สินเงินทองนะคะคุณขาดมืออะไรไปเขาก็จะให้ความช่วยเหลือคุณแบบมากกว่าที่คุณคิดด้วยซ้ำ ส่วนคนที่กำลังคุยนะคะหรือว่าความสัมพันธ์ยังไม่ชัดเจนนะดูเหมือนชาวราศีมังกรน่าจะมีดวงว่าเขาน่าจะแบบขอมาเรียกว่าขอเลื่อนระดับความสัมพันธ์ขึ้นอะนะคนที่แบบคุยกันมานานก็มีโอกาสว่าเขาจะมาขอคุณเป็นแฟนนะคะหรือว่าแม้จะตอบแบบแม้จะแบบแค่เพิ่งคุยเพิ่งเริ่มต้นไม่นานอะนะคะเขาก็จะแบบว่าคือจีบคุณแบบปุ๊บปั๊บอยากจะรวบรัดเลยอะไรประมาณนี้นะคะ ต่อมานะคะไพ่ในภพเกี่ยวกับมรณะนะคะ คุณได้ไพ่ King of Pentacles นะคะ ช่วงนี้ความเครียดนะน่าจะเป็นเหตุสำคัญที่จะทำให้คุณเจ็บป่วยนะคะ ส่วนใหญ่แล้วก็คิดมากเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองนี่แหละ กับประการอีกอย่างหนึ่งที่จะเกิดขึ้นนะคะก็คือคุณขยับร่างกายน้อยเกินไปนะคะ นั่งอยู่กับที่มากเกินไปอาจจะปวดเมื่อยช่วงหลังช่วงขาช่วงสะโพกนะคะ บางคนอาจจะรู้สึกคลำๆร่างกายแล้วเอ๊ะทำไมมันอยู่ๆมีก้อนเนื้อตรงนั้นตรงนี้ หรือว่าอยู่ในแบบหรือว่าแบบว่าถ้าหากว่าใครมีก้อนเนื้อมีอะไรอยู่นี้อยู่ในบริอยู่ในแบบช่องท้องอยู่แบบหรืออยู่ตามร่างกายอยู่แล้ว คุณจะรู้สึกเหมือนมันแข็งขึ้น หรือมันแบบเอ๊ะเกิดความผิดปกติอะไรขึ้นหรือเปล่านะคะ ถ้ากังวลก็ลองนัดหมอพูดคุยตรวจเพิ่มได้นะคะ ต่อมานะคะไพ่ในภพสุภะนะคะ คุณได้ไพ่ The Temperance นะคะ ถ้าหากว่าระหว่างคุณกับเจ้านายหรือว่าผู้ใหญ่ที่คุณนับถือหรือในแวดวงการงานอะไรอย่างเงี้ยเคยมีปัญหาผิดใจอะไรกันนะคะ อาจารย์มองว่าหลังจากนี้ไปคุณทั้งคู่คุณทั้งสองฝ่ายจะเริ่มมีการแบบพูดคุยเจรจา หรือว่าเริ่มหันมาเข้าใจกันมากขึ้นแล้วล่ะนะคะ จะมีเรื่องของการแบบแลกเปลี่ยนความคิดความเห็นแลกเปลี่ยนมุมมองกัน เริ่มหันมาเขาเรียกว่าหันมามองในแบบส่วนต่างของแต่ละฝ่ายนะคะนะแต่ว่าตรงนี้ก็เป็นแค่จุดเริ่มต้นนะคะนะยังต้องแบบทำความเข้าใจหรือว่ามีเรื่องของการปรับกันไปอีกพักใหญ่เลยทีเดียว น่าจะมีเรื่องของการเดินทางหรือเรื่องอย่างน้อยในเรื่องของการหรือว่าเรื่องข่าวสารเกี่ยวกับความสำเร็จอะไรอย่างเงี้ยเดินทางมาหาคุณนะคะนะใครที่แบบติดต่อเรียนแบบต่างประเทศ หรือว่าติดต่อจะขอ drop ขอหยุดหรือขออะไรพวกนี้นะข่าวสารต่างๆ พวกนี้จากทางไกลนะคะ จะน่าจะมาถึงคุณแล้ว ต่อมานะคะไพ่ในเรื่องเกี่ยวกับการงานนะคะ คุณได้ไพ่ The Tower ชาวราศีมังกรนะคะ อาจารย์ต้อง ยังไงก็ต้องขออนุญาตทายตามไพ่ที่เกิดขึ้นเนี่ยค่ะ เพราะว่าเรื่องของการงานมีโอกาสที่ชาวราศีมังกรเนี่ยจะ เหมือนแบบอาจจะเกิดความพลิกผัน หรือเกิดการเปลี่ยนแปลงแบบฉับพลันไม่ทันตั้งตัวนะคะ อาจจะเกิดคำสั่งประเภทแบบ ย้ายฟ้าผ่าหรือว่าสั่งให้หยุดงานทันที หรือว่าการงานไม่สามารถไปต่อได้เกิดความเสียหายนะคะ เจ้าของธุรกิจอะไรก็ตามก็อาจจะแบบว่าช่วงนี้จำเป็นจริงๆอ่ะที่มันต้องหยุดอะค่ะ คือมันไปต่อไม่ได้จริงๆนะ ส่วนใครที่ยังทำงานอยู่นะคะ ยังมีงานทำอยู่ คุณต้องระวังอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นจากภายในเรื่องของการงาน หรือว่าเรื่องของอุบัติเหตุในระหว่างการเดินทางไปทำงานด้วยนะคะ โดยเฉพาะพวกแบบอุบัติเหตุรถยนต์หรือว่าอุบัติเหตุที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของไฟฟ้าความร้อนอะไรพวกนี้ ต่อมานะคะไพ่ในภพลาภะนะคะ คุณได้ไพ่ The High Priestess นะคะ ช่วงนี้คุณน่าจะมีโชคลาภเป็นอะไรบางอย่างที่เกี่ยวกับ ถ้าไม่ได้จากผู้หญิง คุณก็อาจจะได้เป็นเหมือนเป็นแบบเครื่องรางสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ หรืออะไรที่มันสวยๆงามๆนะคะ เหมาะกับผู้หญิงนะคะ หรืออาจจะได้องค์เทพที่เป็นผู้หญิงมาบูชาอะไรทำนองนี้ รวมไปถึงคุณอาจจะมีโอกาสได้ศึกษาหาความรู้ที่เกี่ยวข้องกับศาสตร์ลึกลับต่างๆ แบบนี้ค่ะเข้ามาด้วยเนาะ ต่อมานะคะไพ่ใบสุดท้ายนะคะไพ่ใบนี้จะเป็นเหมือนแบบดวงคร่าวๆของคุณที่อาจารย์ดูล่วงหน้าไว้นิดนึงในช่วงเดือนพฤษภาก็แล้วกัน คร่าวๆโดยรวมนะคะ ช่วงเดือนพฤษภานะคะคุณชีวิตคุณนะคะ แล้วก็เรื่องของแบบความคิดจิตใจของคุณจะเริ่ม stable มากขึ้น อาจารย์มองว่าความปั่นป่วนในช่วงเดือนเมษายนนี้นะคะ น่าจะสงบลงได้ในช่วงเดือนพฤษภาแหละนะสำหรับชาวราศีมังกรนะคะ ใครที่ยังแบบไม่รู้จะชีวิตจะทำยังไงดี อาจจะตกงานหรือว่าจะขาดรายได้อะไรอย่างเงี้ยคุณก็จะเริ่มแบบพึ่งพาทางด้านศาสนามากขึ้นนะคะ กับอีกกรณีหนึ่งก็จะมีผู้ใหญ่เข้ามาอุปถัมภ์นะคะ ช่วงเดือนพฤษภาคุณต้องเข้าหัดเข้าหาแบบเจ้านายเก่า หรือว่าคนที่คุณนับถือ คนที่พอที่จะช่วยเหลือคุณได้อะค่ะเนี่ยที่เขามีแบบว่าวัยวุฒิมากกว่าคุณคุณวุฒิมากกว่าคุณอะไรประมาณนี้ลองติดต่อดูมีโอกาสที่จะได้รับความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่เข้ามาด้วยนะคะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับดวงของผู้ที่เกิดในราศีมังกรในช่วงเดือนเมษายนนี้นะ ใครสนใจจะดูดวงกับอาจารย์หุยก็ติดต่อได้ทาง LINE ID แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ซึ่งอาจารย์จะทิ้งไว้ให้ด้านล่างนี้นะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย